สวัสดีครับพี่น้อง ก็สวัสดีกันซุมื้อแหละครับผมเอ่อสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้เราก็มาเตรียม วัตถุดิบพี่น้องจะแกงปลานิลพี่น้องไปซื้อมาจากตลาด นี่ครับ อันนี้เป็นต้นหอมพี่น้อง ที่เตรียมไว้แกงปลานิลพี่น้องแล้วก็มีผักอีตูพี่น้องหรือบ่อันใบมะลักแม่นบ่ครับเนาะตามที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะครับผมเอิ้นเป็นภาษาอีสานก็ผักอีตูพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือ เอ่อยอด หมากละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ครับยอดมะละพี่น้องถ้าเอิ้นอีกแบบหนึงก็คือผักสะไลนั่นแหละครับผมยอดผักสะไลน้อยพี่น้องหรือว่ายอดผักสะไลขี้นกนะครับผมเอาไว้แกงใส่กันแกงปลาเนาะอันนี้ก็จะเป็น เห็ดนางฟ้าพี่น้องนี่เห็ดสวยๆพี่น้องนี่คือชื่อว่าเห็ดสวยเนาะเพราะว่าเป็นเห็ดนางฟ้าพี่น้องแล้วก็บวบครับผมเอาไว้แกงใส่ปลานิลพี่น้อง คือวัตถุดิบทั้งสองสามอย่างพี่น้องเรียกว่าหนึ่งสองสามสี่อย่างพอดีพี่น้องไปแกงปลานิลอย่างเดียวแต่ว่าใส่เอ่อเครื่องหลายใส่เครื่องหลายพี่น้อง ใบอีตูนะครับ ยอดเอ่อผักสไลด์นะครับอันนี้เห็ดเทวดาเนาะพี่น้องเรียกว่าเห็ดนางฟ้าครับผม บวบนี่พริกที่ตำแล้วพี่น้องเป็นข้าวเบื่อครับผม ที่บ้านผมก็เรียกข้าวเบื่อเนาะครับโดยรวมพี่น้องเนาะก็จะมีผักเอ่อ สไลด์เนาะพี่น้องแล้วก็มีใบมะลักเนาะแล้วก็ต้นหอมมีเห็ดงามพี่น้องเรียกว่าเห็ดนางฟ้าเนาะครับผมแล้วก็มีบวบครับผมสำหรับแกงใส่ปลานิลครับพี่น้องคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวในจักนิดนึงพี่น้องเนาะสายยาวประมาณ สองสาม นาทีครับผม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แกงปลานิลแซ่บๆครับผมนี่ครับ เนื้อหลายๆพี่น้องปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ก็แกงเพื่อสิแล้วก็โดนเติบพี่น้องมาครับ มาทานด้วยกันแซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆครับแกงปลานิลโดนๆกินเทื่อนึงก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องขอบคุณที่รับชมครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ